สมุนป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ได้กินข้าวมื้อนี้ <laughs> พี่คลุกใส่หยังพี่น่ะ
ใส่ปลาทู
ใส่ปลาทู <laughs> มื้อนี้ได้กินข้าว ได้กินยังว่าได้กินปลา เบิ่งในโตนี้มักกัดหมู่โตนี้ หาเข้าแต่กัดหมู่ มื้อนี้ก็ขนจนสิบ่มี หากัดแต่หมู่ โอ้ย มื้อนี้เพิ่นได้กินข้าว กินก็บ่อยากแซ่บปานใดแหละเนาะ <laughs> พ่อเพิ่นนั่น พ่อเพิ่นยังไปหาปลามาอยู่ ไปแต่เว็น มันได้หลายบ่จักมาฮอดแล้ว
มีการเลือกกิน
เออ การเลือก มื้อนี้พี่เพิ่นสิเข้าครัวป้าลุงเอ้ย เมนูหยังเด้ ได้เมนูตำมื้อนี้
ตำตลอดเลย
<laughs> เมนูตำป้าลุงเอ้ย
เกลือเบิด ลืมซื้อเกลือมา
นี่เกลือแล้วนะ
เขาบอก
เขาจะน้อย
เขาก็จะเอามา
<laughs> เขาจะได้ลงนึง <laughs> บ่เอา บ่เอาโลดเขาว่า <laughs> เอาโลด <laughs> คือมีหน่อไม้มื้อนี้ โอ้ สงสัยตำปลา
เห็นหัวหอยมันงามเลย ตำปลา
เออ อ้ายเพิ่นพาหัวหอยมา แทกเบิ่งนั่นหน่วยส่ำกำปั้นนี่ หากหัวละน้อยหนึ่ง มันนั่นไข่แล้วมันบ่อ้วน หอย แม่พากันยาแล้วบัดนี้
มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บแล้ว บ่แซ่บก็กินปลา
กินข้าวนำแล้ว กินแต่กับข้าว
<laughs>
มันก็บ่มีวิตามินกับมึงแล้ว
ใส่หัวหอย โอ้ ใส่ปลา
ได้ยัง ปลาใส
เอาปลา ปลาเอาอะ
ขายหมดแล้ว
เขาเลยเตรียม
มื้ออื่นมาได้ พากันเตรียมตัวมาเอิ้นเด้อว่า
เตรียมตัวบ่
เออ เห็นพี่มา คือสิบ่มาแล้วแหละว่า ก็เลยได้โง่ไปหาอ้ายเพิ่นไปใส่หยังเกาะ
ไปสีดเบ็ด
ไปสีดเบ็ดก็เลยได้โง่ไปพุ้น <laughs> แต่กี้น่ะห่างแล้วเด้
ไผกะปวดนำหอยใหญ่เขาเอ้ย
เออ หอยใหญ่นาย หัวน้อยๆ
บ้า หัวน้อยดิ
เออ มันไข่ เออ อีหลีนี่แหละ
หัวน้อยเว้ย
ถามกับพี่นี่นะ กะละมังหนึ่งได้หอยกำเดียว
นั่น
น่ะเลยหอย
เจ้าเลย เจ้าเลย
โอ้ย
หาตัวหมาก
บ่หยอก บ่หยอก
หาตัวหมาก ได้น้อยหัวใหญ่พอดี
บ่หยอก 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 โอ้ย มันก็หลายแหละเนาะ ว่าคงหน่วยส่ำกำปั้นว่าดอก
ทั้งก้อยเขา ทั้งก้อยทั้งตำ
ผักปิ้งกินได้กับพี่ มันก็เลยเหลือบ่หลาย
แซ่บบ่
โอ้ สุดยอดเลย มื่น มื่น มื่นพาไป หากะไปเอาหม่องหน่วยน้อยก็ได้ หน่วยใหญ่ก็พอแล้ว <laughs>
หน่วย
เออ บ่หม่องหน่วยที่กลางๆนั่น
หน่วยกลางๆบ่ะ
เออ ผู้ที่อ้วนน่
เออ หน่วยกลางน่ะ ส่ำรุ่นนั่นแหละ
เออ หน่วยใหญ่มันไข่ หน่วยใหญ่มันไข่
อันนี้มันหน่วยใหญ่โพดบ่เอา
โอ้ มันใหญ่โพด กาบมันใหญ่ หากแต่หัวมันน้อย
หาหน่วยขาดหอยน่
ะ ต้มเหิงมันหยาบ ต้มเหิงหยาบอีหลี
ต้มแบบพอดี พลังงานมันออกแล้วกินได้โลด
พี่ใส่มาใส่เลย
มันหยาบแล้วมันก็หน่วยก็จ่อย อันนี้ต้มเหิงบ่จักนี่
จักบ่เหิง
บ่ มันลีบมันลืบบ่ได้
ก็เหิงเติบเนี่ย
โอ้ ต้มเหิงแล้วหอยน่ะ
ข่อยย่านเบื่อเนาะ
โอ้ย ดิบเขาก็ยังกิน
ก้อยหอยดิบบ่
ก้อยดิบเนี่ยบ่ได้สิก้อยให้กินอยู่จักมื้อ
ใส่บักแตง
เออ
แล้วกัน
ไปต้มเหิงแล้วมันจ่อย มันจ่องหมดแล้ว
หน่อไม้ ผักกันจอง ผักบุ้ง
บ่ได้ใส่ผักอัน บ่ได้ใส่หยังเกาะ
หัวหอย
อิหยังว่าพี่
อิหยัง
ข้าวปุ้นบ่ได้ใส่บ่
ใส่
ใส่แล้ว
ยัง โอ้โห มองลองถ้วยนะครับ
นี่บ่
อุ้ย
ใส่ข้าวปุ้น เมนูกับข้าวแลงมื้อนี้ ตำปลา
ตำปลาก้อยหอยป้าลุงเอ้ย
เขาเจ้าว่าข้าวปุ้นอยู่ไทยนี่บ่ใส่อันนั้นก็ได้ บ่ใส่น้ำ เขาเจ้าว่าบ่ให้ใส่น้ำ ข้าวปุ้นเมืองไทยนี่
บ่ให้ใส่น้ำ
บ่ให้ใส่น้ำ บ่ใส่น้ำแบบมันก็ได้
นั่นเด้
เป็นตาแซ่บขนาดป้าลุงเอ้ย มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
ตำซั่ว ตำมั่ว ตำปลา ซิมดูหำ
เป็นจั่งใด ให้ซิมบ่
เออ ซิม ซิม
อิหยังเกาะ หมากอันนี้มาห่อนี่ยังไงนี่
มันเป็นลักตัดมาครึ่งเครือ
ตัดครึ่งเครือ
ไปเอาอยู่ไสครึ่งเครือเฮ้ย
พอดีพี่
พอดีบ่
ให้ซิมเบิ่ง สำหรับรสชาติเจ้าจะว่า สำหรับข้อยพอดี
ลอยยังเขา
เป็นไงพี่
เต็มมันก็บ่เอา
ฮะ
จางครับ
จางบ่ บ่ใส่บ่ข้าวปุ้น พอบ่
ปลาแดกเขาเนาะ นัวๆ ปลาแดกเนาะ
โอ้ เพื่อสิได้เลยนั่นน่ะ
กินข้าวเที่ยงน้อยเดียว
แล้วป้าลุงเอ้ย ป๊าดโธ่ ตำปลาใส่หัวหอยใหญ่
รวมเลย
ตำรวม
อ่ะ เดี๋ยวพี่
ป๊าดโธ่ ป้าลุงเอ้ย กับข้าวแลงมื้อนี้ มาเด้อป้าลุงเอ้ย กินข้าวแลงนำน้องมอส ก้อยหอย ก้อยหอยใหญ่มื้อนี้
ก้อยหอยใหญ่
ก้อยหอยใหญ่เหรอ
เป็นไดคักอยู่บ่
บ่เคย บ่เคยเนี่ย หอยใหญ่
เต็มที่อยู่ซะหน่อยเพิ่นว่า
ไผบ่มักของใหญ่
มื้อนี้พี่บ่เกี่ยมติ
เออ
มาสองคนมื้อนี้ ทำไม
เบิดสองคน
นั่นแล้ว
ตำหมอกตำมั่ว
อันนี้เบิดเด้อ สบายดีป่ะลุง
ตำสวดตำมั่ว สบายดีป่าลุงกินข้าวแลงน้ำน้องมอสเด้อ มีตำป่าก้อยหอยทอดปลาหมึกเอื่อยคนงาม
ได้พอดีบ่
เพิ่นผากมาให้ยังกินบ่เบิดทอดครั้งสุดท้ายบัดนี้
เอาพอดีบ่ อืมของจ้า
ครั้งสุดท้าย
ของจริงห้าคนรอดเนาะของจริง
นี่นะกล้วยทอดหม้อหนึ่ง เอากล้วย กล้วยทอดกล้วยป้าลุงเอ้ยนี่
กล้วย เป็นบ่เขาเป็นชื่อกันเขาเป็นชื่อกัน
บ้าน อยู่บ้านน้องห้องว่ากล้วยสาบ แต่ทางนี้เพิ่นห้องว่ากล้วยหยังบ่กล้วยทอดเนาะ นี่กรอบกรอบ
ชื่อกันนะ
ให้ป้าลุงเบิ่ง ให้ป้าลุงเบิ่งแต่บ่ให้กินดอก <laughs> หยอกหยอกอยากให้กินแต่มันเห็นได้มันให้กินบ่ได้จักเพิ่นอยากนำเฮาหรือบ่แหละ อยากให้กินนำแต่มันกินนำบ่ได้ ว่าสิ เอาปลามาแหล่แล้วว่าสิเฮ็ดแห้งยังบ่ได้เฮ็ด บ่มีเวลาว่าสิเฮ็ดแห้งอีหยังข้าวบักแดกก็นำมากินหม้อนี่เนาะ
นี่นะ
แซ่บไหม
ใช่ป่ะ อืมพี่เอ้ย อ้ายย่องแล้วอ้ายย่องแล้ว
เพิ่นย่องแล้วบ่
ย่องแล้วแซ่บแซ่บมันว่า
โอ้ยมีแห้งเด้
แก้มเหล่าเด้คือครับ
ขาย่องพี่ด้วยเนี่ย
เสียให้ได้100มื้อนี้
อืมว่าอยู่เลย
บ่น่าไปเลยยังว่าไปเฮ็ดหน้าเสียเงิน100
ขับปลาเข่า
หืม
ขับปลาเข่าวงสีเหล่านี่บ่ได้ยั้งนี่ส่วนน้ำเต็มเบิด
เทื่อหน้าเทื่อหน้ากินเหล้าอยู่ไสบอกติสินำไปตำให้กิน เฮ้ยเฮ้ย เอาไว้ก็เป็นหลักของพี่ลุงมาเด้ไปขางเฮือนแล้วเด้
ทั้งหมดมากเลย
ยังบ่มาบ่
พากับไปหาพากับไปหากับบ่เห็น
แม่นไปเกี่ยวข้างคืนบ่
ไฮโล ประสันไฮโล
ไปกับพญาสร้างจ้ะ
แม่นดิ นั่นละ พากับไปหาเนี่ยบ่เห็นพากับไปหาบ่เห็น
อันนี้พี่ตำน่ะส่ำนี้แล้ว จนสวดจานนี่สวดจานพี่กินคนเดียวดูเรือส่ำ บางคำนี่ ถ้าโตเฮิงเติบ โอ้ยมันบ่มาเลยแหละ นั่งถ่าตำแล้วก็ทอดกล้วยไปแล้วก็นั่งถ่าบ่มาเลยแหละกินบาทนี่บ่ดีให้ตับไว้ตำให้เขากินใหม่วะ จืดอยู่ให้หน่อใหม่ อย่าหายกันลูกอย่าหายกัน
บ่ถูกกันหรอก
บ่ถือกันมื้อแรกนี่บ่ให้นอนห้องเด้ออ้วน บ่ได้ตื่นเช้ามาข่อยบ่ไหว ข่อยเมื่อย
ก็เบอร์ ดำดำ
ข่อยเมียนเบิดแถวมันนี่จนได้ซักใหม่เบิดเลย
ดำดำจนกินหน่อยเนาะ
เหนียวใส่
เอาค้างไว้บ่เนี่ย
โดดๆ
บ่ครั้งแนวใด ลีต้นเพิ่นย่านยุงกินเพิ่น อันเรื่องของเรื่องนะ ย่านยุงกินเพิ่นแล้วเพิ่นมานอนอยู่ห้องเอาอีพลอยนี่ไปนอนนำอีพลอยนี่อียุ้ยนั่น
โยงมันจะไปกินแมว
คันสิเอาเขามานี่ผัด ยันกัดเขาบาดนี้เอาไว้อยู่นอกคันสิเอาเขาไปห้องพวกกับบืนประตูหน้าต่างผมมงผ้าม่านหมุนเบิด
เออ เออบ่ได้นอนนำ
บาดนี้แล เบิ่งกล้องย่างเบิดคืนอันนี้นะ
หืม
เบิดคืนสอดแจ้งซ้ำ
มันอย่างนั้นเนี่ย
เอาแล้ว
มันย่างไปมันย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาอยู่โอ้ยขอมึงเป็นหยังมาหาบักดำเลยบักดำไปนำอีดำหน่อยนะอีดำแม่ของตัวนั้นนะ โอ้ยเขาว่าจะเป็นอียุ้ย อีพ่อยนะกะตะกี้นะบ่เอาเข่าเลยย่างลิต้นเพิ่นย่างแล้วก็ไปนั่งอยู่ในหน้าประตูบ้านใหม่นะนั่งถ่าอยากให้เขาเปิดประตูให้จะมันจักควม ยุ้ยนะบอกให้เขามาแรกนี่ให้อีพ่อยอยู่นี้ อียุ้ยกับขั้นบ่อยากออกก็ให้อยู่นี่เด็กๆเอาออกเบิดเลย เออ เอาไว้แต่อียุ้ยกับอีพ่อยกับบักแดก
เด็กมันขี่หาบะ เนี่ย มั่ว
มันเหี่ยวมั่ว
เนี่ยมั่วเบ้อ
เทิงเหี่ยวเทิงขี้เลย
พวกเด็ก
บ่ไหว
มันจะความ
เออ
เขามาแรกมัน
มันเข้าห้องน้ำบักแดกบักแดกอีพ่อยเข้าห้องน้ำเบิด
เขาขี่ของนะ
อืม
เป็นกระโถผู้เด็ก ยังไม่เท่ากับล่างไหน
อืม
ง่ายเลย
อืม
ง่อย เป็นกระโถยังไม่เท่ากับล่างไหม
ยังบ่เศร้ากับล่างฮะ พวกนี้ใครจี้ ใส่ผ้าใส่แพรเบิดเลย
นี่เราจะไปแพ้ผ่าพวกนี้หน่อย
อืม
คอดเอาไปเนี่ยฮะ เออมาเก่าเว้ยเฮ้ยครับ
เอาเอา
เล่นเนาะ เล่นเขาไป
เก่งเลยนะมันก็เป็นอย่างไร ไม่ได้กับปลางูมันอ่ะ
นี่หรอ
งูมันอ่ะ เป็นอย่างนั้น
ไหน บ่เผ็ดปานใดบ่ฮะ
เฮ้ย
กินเผ็ดเลยเห็ดเผ็ดเลยกินยาก น้ำจะบ่ทำ ข้างตู้เย็นน่ะในซอกข้างตู้เย็นไหล
เป็นอย่าง ว่าไง
แต่ว่าข่อยเอาเป็ดลากมาสาดนี่ลากแถวนี้เบิด ล้างแล้วสิแล้วแล้ว พัดไปเหยียบผาสิตีนนุ่ยเลย เหนียวใส่ข้างใส่แหน่เนาะ วะ มันแรงบ่ได้นอนแต่แทะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดยากหยุดยากหยุดยาก กินข้าวนะลูก บ่ต้องกินบุแหน่ป๊อดอีหะอีดำหน่อยมันสวบเขากลับกลับกลับในถ้วยนะ ป้ากินข้าว อันนี้กินแต่กับข้าวก็บ่ไหว อาหารเม็ดก็เบิดแล้ว บ่ได้ซื้อไปให้ลุงสับแมวลุงเป็นหน่วยๆตาลีต้น
เนี่ยเขาประทูเหรอ ลุงแล้วเนี่ยเขาใส่ประทูผม
แม่นอยู่
ของเรา
เราก็ลายเป็น 10โต
เลยอด เลยอดไปหิวของเรา
คอยบอกให้เจ้าเอายาคุมไปสีดให้มันก็บ่เอาไป
แต่ตัวแดงยังบอกเป็นมาเลย
แมวแมวแมวใช่ไหม หลายกัน
โอ้เกิดหนัวหนัว ตัวน้อยนะกำลังเป็นตาแพงเลยเนาะสามตัวกำลังเป็นตาแพง
ตัวมันหมุน
ตัวคืออีพ่อยนี่หักหางยาวดำกว่าอีพ่อยน้อยหนึ่ง ว่าเป็นตาตีดี มาเวทนี่อุ้มตัวแดงป๊อดพุง พุงนะป๊อกใหญ่หนึ่ง
เมื่อกินข้าวตัว
เออ เสียอย่างเดียวมีมัด
นี่บ่
มีมัด มื้อน่ะเด็ดมัดให้สามสี่โต อันแหละข่อยว่าแมวก็มีมัดปานหมา แต่เก่ามีแต่หมามีมัด มันนอนกับขี้ดินกับขี้หญ้าเนาะ แมวเฮาบ่ได้มีมัดจักโตใด
คือบ่ค่อยเห็นไผเลี้ยงของมันเนาะ
เฮาอาบน้ำให้มันนะบ่ แต่กี้อีพงอีพลอยอียุ้ยจับอาบน้ำเบิดแดกกี้ คุมื้อนี้บ่ค่อยอาบน้ำให้ปานใด นอกจากไปตกขี้ตมมาแล้วอาบน้ำให้ มันบ่อยากให้อาบ มันขูด มันบ่ค่อยอาบน้ำ บ่คือหมาใด แมวมันขูด มันกัดโลด คันเฮาฝึกแต่ยังน้อยก็จักแหละ อันนี้บัดใหญ่ก็จั่งมาอาบให้มัน มันเลยบ่ อีพลอยนี่ ยามแดดๆ ช่วง โอ้ย อาบซุมื้อ ตัวหอมกุ้มๆ โอ้แล้ว ความขี้คร้านของนาง มีแต่คุมบ่ให้มันได้ลูก พอแล้ว บ่ไหว จักโตใดสิท้องเลย เดือนย่านอีดำน้อยอยู่
น้ำมันขาดเนี่ย น้ำมันบุย
15 นาที
ก็บ่เห็น